ตารางคะแนน ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 4 อันดับ 1 อตาลันตา แข่ง 4 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 10 คะแนน อันดับ 2 AS โรม่า แข่ง 4 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 10 คะแนน อันดับ 3 อินเตอร์มิลาน แข่ง 4 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 9 คะแนน อันดับ 4 นาโปลี แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 8 คะแนน อันดับ 5 ยูเวนตุส แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 8 คะแนน อันดับ 6 เอซีมิลาน แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 8 คะแนน อันดับ 7 ลาซิโอ แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 8 คะแนน อันดับ 8 อูดิเนเซ่ แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนน อันดับ 9 โตริโน แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนน อันดับ 10 ซาแลนิตาน่า แข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนน อันดับ 11 ฟิออเรนติน่า แข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนน อันดับ 12 ซาซูโอโล แข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนน อันดับ 13 สเปเซีย แข่ง 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนน อันดับ 14 เอมโปลี แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 3 คะแนน อันดับ 15 เลเช่ แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนน อันดับ 16 โบโลญญา แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนน อันดับ 17 เวโรนา แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนน อันดับ 18 ซามโดเรีย แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนน อันดับ 19 เครโมเนเซ่ แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 4 มี 0 คะแนน และอันดับ 20 มอนซา แข่ง 4 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 4 มี 0 คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโว ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 4 ดูซานวลาโฮวิช จากยูเวนตุสทำได้ 4 ประตู ควิซ่า คารัตเคเลีย จากนาโปลีทำได้ 3 ประตู เลาตาโร มาติเนส จากอินเตอร์มิลานทำได้ 3 ประตู อันเต้ เรบิช จากเอซีมิลานทำได้ 2 ประตู ชิโร่ อิมโบมิเล่จากลาซิโอทำได้ 2 ประตู โทมัส เฮนรี่ จากเวโรนาทำได้ 2 ประตู วิกเตอร์ โอซิมเฮน จากนาโปลีทำได้ 2 ประตู โคอากิน กอเรอา จากอินเตอร์มิลานทำได้ 2 ประตู เบโตจากอูดิเนเซ่ทำได้ 2 ประตู และเปาโล ดีบาลาจาก AS โรมาทำได้ 2 ประตู